ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่จังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองค่ะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้ถูกน้ำท่วมซ้ำซากค่ะชาวบ้านเดือดร้อน พื้นที่แห่งนี้นะคะ น้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตรค่ะ นี่เป็นร่องรอยนะคะ เป็นคราบน้ำที่ท่วมสูง ความเดือดร้อนความทุกข์ของชาวบ้านที่นี่ค่ะ ที่ถูกน้ำท่วม ต้องตัดไฟและอพยพนะคะ ทิ้งบ้านอพยพไปอยู่พื้นที่สูง ปีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้แก้ปัญหาความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ด้วยการติดตั้งระบบตัดไฟแยกชั้น ถ้าน้ำท่วมชั้นล่างนะคะ ก็ตัดไฟชั้นล่าง แล้วสามารถขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้ ท่านผู้ชมคะดิฉันยืนอยู่ชั้นล่างของบ้านหลังหนึ่งนะคะ เมื่อตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมหนักนี่ขึ้นไปถึงชั้น2นะคะ ปีที่แล้วยืนไม่ได้นะคะ ต้องตัดไฟแล้วก็อพยพหนีน้ำไป แต่ว่าปีนี้ถ้าน้ำท่วมจริงๆ ชาวบ้านพอจะสบายใจได้ เพราะว่าตัดไฟชั้นล่างอยู่ชั้นบนได้นั่นเองค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาทำอะไรบ้างที่นี่มาคุยกับผู้ช่วยผู้ว่าการค่ะ ผู้ช่วยขจรคะ PEA มาทำอะไรให้บ้างคะ
ทาง PEA ได้มาติดตั้งอุปกรณ์ตัดไฟในกรณีที่เกิดน้ำท่วมชั้นล่าง อุปกรณ์ตัดไฟนี้ก็จะตัดไฟระบบชั้นล่างออก
ตัดแยกชั้น
ตัดแยกชั้นนะครับเพื่อให้ชั้นบนสามารถใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะมีความปลอดภัยในการใช้ไฟ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราติดตั้งเพิ่มขึ้นมาก็คืออุปกรณ์ป้องกันไฟรั่ว ตัว RCD ในกรณีที่ว่าเกิดมีไฟรั่วขณะที่ใช้ไฟอยู่ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะช่วยตัดไฟทันทีในกรณีที่เกิดไฟรั่วนะครับจะทำให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ไฟมากขึ้น
สมมุติถ้ามันเลวร้ายแบบน้ำท่วมจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องอพยพออกนอกบ้าน
ครับ
อยู่ชั้น2ได้
ถูกต้องครับ
โอ้แบบนี้ก็สบายใจได้เลยสำหรับคนที่อยู่อาศัยในย่านนี้นะคะและนอกจากตัวระบบตัดไฟแยกชั้นแล้วเนี่ยพอน้ำท่วมเนี่ยสายไฟก็อาจจะเก่าระบบไฟอาจจะเสียหายไปบ้าง PEA ช่วยอะไรได้คะ
ปรับปรุงระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะติดอุปกรณ์ตัดไฟต่างๆ เราก็จะตรวจสอบระบบไฟฟ้าทั้งหมดที่อยู่ภายในบ้าน
ค่ะ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสายไฟข้างบนท่อนะครับ เป็นปลั๊กเป็นสวิตช์เป็นหลอดไฟนะครับ ทั้งหมดเลย
ติดไหมติดไหม
ครับ เราเดินให้ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำครบเลยนะครับ ติดตั้งทั้งอุปกรณ์ป้องกันอุปกรณ์ตัดไฟ แล้วก็ปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานทั้งหมด
ผู้ช่วยขจรคะความช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยกี่ครัวเรือนทั่วประเทศคะ
เกือบ 3,000 ครัวเรือนครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนปลูกบ้านเรือนอาศัยอยู่ตามลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะมีน้ำท่วมซ้ำซาก
ฟรีไหมคะเนี่ย
การไฟฟ้าเราทำให้ฟรีครับนะครับ เนื่องจากเป็นความห่วงใยของ PEA เรานะครับ เราทำให้ฟรีหมดนะครับ
ค่ะงั้นไปฟังความรู้สึกของเจ้าของบ้านกันบ้างค่ะ
ปีที่แล้วน้ำท่วมเยอะมากค่ะ เราอยู่กันไม่ได้เขาตัดไฟหมดเลย เราต้องหนีอพยพไปอยู่ที่นรสิงห์กันค่ะ
แล้วปีนี้การไฟฟ้ามาติดตั้งระบบตัดไฟแยกชั้นให้แล้ว
จ้ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำเข้ามาอีก เราก็สามารถตัดไฟข้างล่าง ข้างบนก็ยังใช้ได้อยู่ เราก็สามารถอยู่ได้ ฟรีค่ะ อันนี้ชอบมาก <laughs> ต้องขอขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ที่ได้มาช่วยเหลือ ครอบครัวเราให้อยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ
จากใจของชาวบ้านเลยนะคะ ผู้ช่วยคะแล้วเวลาน้ำท่วมเนี่ยเราจะเห็นว่าการไฟฟ้าก็ต้องพายเรือมายกมิเตอร์ให้สูงขึ้น ไม่ยกมิเตอร์ไฟก็จ่ายไม่ได้อยู่ดี แก้ปัญหายังไงล่ะคะ
PEA เราก็มีโครงการเปลี่ยนมิเตอร์เดิมเราจากมิเตอร์จานหมุนเป็น e-meter เราจะติดตั้งสูงกว่าตำแหน่งเดิม สูงประมาณ 2.7 เมตร
อ๋อ2 เมตร 70เลยพ้นน้ำแน่
พ้นระดับน้ำเดิม
แต่ถ้ามันสูงขนาดนั้นเนี่ยแล้วเวลาอ่านมิเตอร์เพื่อที่จะให้ประชาชนจ่ายค่าไฟอ่านยังไงล่ะ
e-meter เรานะครับเราจะอ่านโดยใช้บลูทูธนะครับเพราะนั้นตำแหน่งมิเตอร์เราสูงถึง2เมตร 70เนี่ยเราก็สามารถอ่านได้
อ่านมิเตอร์แบบบลูทูธเลยเนี่ยก็คือแม่นยำไม่ผิดพลาดนะคะ นอกจากนี้ยังมีพิเศษอะไรคะสำหรับ e-meter เนี่ยค่ะ
ตัว e-meter นี่เราสามารถรับการใช้กระแสไฟฟ้าได้ถึง 100 แอมป์จะสูงกว่ามิเตอร์จานหมุนแบบเดิม
ค่ะ
นะครับแล้วก็2เราก็สามารถที่จะอ่านพฤติกรรมการใช้ไฟนี้ได้แบบตลอดเวลาแล้วก็3ในเราก็สามารถที่จะโหลดโปรไฟล์ตัวพฤติกรรมต่างๆมาวิเคราะห์การใช้ไฟของผู้ใช้ไฟได้สามารถติดตามได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราสามารถที่จะเอาหน่วยการใช้ไฟไปเชื่อมอยู่กับระบบ PEA Smart Plus
ค่ะ
ซึ่งผู้ใช้ไฟสามารถที่จะไปดูข้อมูลได้จาก PEA Smart Plus
แต่เฉพาะปีนี้คือว่าไม่ต้องมายกมิเตอร์หนีน้ำเพราะว่าติดตั้งสูงถึง2
ครับ
เมตร 70 เซนแล้วเนี่ยก็คือพ้นน้ำจ่ายไฟฟ้าให้ชาวบ้านได้แน่นอนและชาวบ้านมีกระแสไฟฟ้าใช้ถ้าน้ำท่วมข้างล่างก็ตัดไฟชั้นล่างอยู่ชั้นบน
ใช่ครับ
นี่คือความช่วยเหลือของ PEA นะคะที่ลงมายังพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมซ้ำซากเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ไฟนั่นเองวันนี้ขอบคุณแทนพี่น้องที่ได้รับความช่วยเหลือด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ